เรียบหรูดูดีมีสไตล์ แต่บอกเลยนะคะว่าประหยัดไปล้านหนึ่ง พี เอฟ ซี ขาสำหรับคันนี้ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า รถในขวัญใจของใครหลายๆคนนะคะ กับกระจังหน้าที่เขาให้เซ็นเซอร์มา สี่ จุดสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย พี เอฟ ซี ขามา เดี๋ยวหนูพาดูภายในคันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปดูภายในยางน้องหนูเปลี่ยนให้ใหม่คันนี้แต่งหล่อมาด้วยแม็กให้เรียบร้อยแล้ว พี เอฟ ซี ขาใครที่กำลังมองหานะ บอกเลยว่าดีไซน์ของเขานะคะ เป็นสไตล์แบบยุโรปเลย พี เอฟ ซี ได้เบาะหนังแบบนี้เลยพวงมาลัย multifunction พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้ว พี เอฟ ซี ขา เรียบหรูดูแพงมีสไตล์ขับแล้วนะ บอกเลยว่าสาวๆ หนุ่มๆ มองแน่นอนนะคะ ส่วนด้านหลังของเขาโอ้โห นอกจากจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้แล้ว เซ็นเซอร์ด้านหลังก็ครบเลย ตัวนี้เลย พี เอฟ ซี ขาออกใหม่ป้ายแดงหนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาท วันนี้เหลือในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าสนใจนะคะ รีบโทรหาน้องหนูได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง สาม ห้า หก สี่ เก้า ค่ะ